ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องคู่กับเครื่องประดับแบบจัดเต็มหรือแม้กระทั่งกระเป๋าสวยๆนะคะร้าน Famous นะคะ แถมให้คุณลูกค้าฟรีไปเลยนะคะเมื่อเช่าชุดกับทางร้านนะคะสำหรับชุดไม่ต้องบอกเลยนะว่าสวยเลิศขนาดไหนนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าน่าจะได้เห็นแล้วนะชมด้วยตาอย่างที่บอกนะสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นนะคะ สวยสุดๆนะเป็นงานปักคริสตัลนะคะ ระยิบระยับทั้งตัวนะแล้วก็เป็นตาข่ายนะคะเสริมนะคะแทรกเข้าไปช่วงกระโปรงนะเพิ่มความหรูอลังนะคะกรุยกรายนะคะ ต่อให้เป็นงานแขนสั้นนะคะ แต่เราไปเน้นโดดเด่นนะที่กระโปรงแทนนะก็สามารถที่จะอลังได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณแม่ท่านไหนหรือลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ ตัวคอวีแขนสั้นนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงทรงแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาจัดแล้วเรียบร้อยนะที่ร้าน Famous นะ ก่อนที่ชุดจะไม่อยู่นะคะ รีบตัดสินใจรีบนัดหมายเข้ามาลองได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ